น้องก้องคะ
ครับไปดิ
กำลังจะ ออกเพลงเวียดนามเหรอคะ
เวียดนามครับแม่
เออ
เพลงเดียวกับแม่นั่นแหละ
น้องก้องคือเป็นเด็กใหม่ได้กี่เดือนแล้วคะ
อันนี้เข้าเดือนที่7แล้วมั้งครับ 6-7 เดือนแล้วแม่
ฮะ 7แล้วเหรอ
6-7 เดือนแล้วใช่6-7 เดือนแล้ว
เฮ้ยไวมาก เหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อเออเออเอออ่ะน้องเออ
กรกฎาคม เดือนนี้เดือนที่เท่าไหร่เดือนกันยายน7 เดือนแล้ว
ไวมากเนาะ
จะไวมาก
แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับข้าวกล้องนะครับข้าวกล้องโกลเด้นโดมครับผม
น้องก้องแต่ก่อนมาทำที่โดมทำงานที่ไหนคะ
เป็นคุณครูสอนปรับบุคลิกภาพอยู่สถาบัน
ดังนิดนึง
หนึ่งในขอนแก่น
ปรับปรุงบุคลิกภาพพัฒนาบุคลิกภาพ
ใช่ครับพัฒนาบุคลิกภาพ
ชื่อสถาบันมีไหม
มีครับ
ชื่อ
คลับโมเดลขอนแก่นแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่อุดรชื่อ Overview Studio ครับ
อ๋อ
มี2 สถาบัน
แล้วก็
แล้วก็เป็นแดนเซอร์ของโรงเหล้ามิตรภาพขอนแก่น
เออกำลังจะถามอยู่
แล้วก็ เป็นผู้ช่วยทันตกรรมครับแม่
แต่ว่า เป็นแดนเซอร์อยู่ที่อะไรที่ไหนนะโรงเหล้า
โรงเหล้ามิตรภาพขอนแก่น
ขอนแก่นใช่ไหม ที่นั่นเหนื่อยนะ
เหนื่อยเหนื่อยมากแม่เหนื่อยมาก
เต้นวันละกี่รอบ กี่เพลง
มี 4เบรกมี4เบรกเบรกแล้วประมาณ10เพลง
หรอ
10กว่าเพลง10เพลง11เพลงแล้วแต่ก็4 เบรกก็40กว่าเพลง
เออ อีกก้องฟังเพลงด้วยนะว่าถึงท่อนไหนแล้ว
ได้แม่
ทันไหมนี่
ทันเสร็จแล้ว
ทันอยู่เออโอเคแล้วทีนี้ยังไงถึงได้เข้ามากรุงเทพ
ผ่านเพื่อนครับ
อ๋อก็คือทำไมถึงออกจากตรงนั้นล่ะคะถามได้ไหม
ใช่ครับ ถามได้ฮะมันกินเหล้าทุกวันจนร่างกายมันไม่ไหวแล้วแม่มันจนแบบว่าภูมิตก
อ๋อ อ๋ออ๋อ เออ
แล้วก็เป็นป่วยง่ายไม่สบายง่ายแล้วก็โทรมด้วยอะไรด้วยแล้วมันไม่ไหวแล้วก็เลยได้ออกมา
อ๋อ อ๋อก็เลยมาทำที่โกลเด้นโดมแล้วเพื่อนแนะนำมาใช่ไหม
ใช่ก็เลยเก้มาเป็นที่โด เพื่อนแนะนำมาครับ
อ๋อเออแป๊บแป๊บได้7 เดือนแล้วเหรอไวเนาะ
แบบ7 เดือนไวแล้วแม่ไวมาก
สูงเท่าไหร่คะ
สูง175ถึง176ประมาณนั้นแม่
หนัก
หนักตอนนี้เหรอตอนนี้ไม่ช่างล่าสุดมัน70
70
70 71
เออก็แบบประมาณมีเนื้อมีหนังนิดนึงเนาะ
ใช่อ้วน
แล้วทีนี้อยู่ที่โดมเล่นวันละกี่เพลงคะ
เล่นวันละถ้าปกตินะครับ4ถ้าคนผู้ชายมาเยอะก็จะ3แต่ถ้าผู้ชายอย่างวันนี้ขาดเล่น5เพลงครับ
เออ อ๋อโอเค อ่าแต่ยังไม่มีเพลงร้องเนาะ standby อะไรไหม
ยังไม่มีครับไม่มี
ยังไม่มี
standby ครับ
เพราะว่ายังเป็นเด็กใหม่เนาะก็ยังแบบว่าไม่สามารถปล่อยให้ได้เพราะว่าต้องอาศัยประสบการณ์เยอะ
ใช่ยังเป็นเด็กใหม่อยู่ ใช่ครับ
อืม แล้วเป็นไงครับความรู้สึกอยู่ที่นี่
ดีครับมันไม่ได้เหนื่อยมากมันสบายใช่จะจบแล้ว
เพลงจะจบแล้วนะ ไปสิ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ
เดี๋ยวมาต่อกันเนาะ
ได้ครับแม่
ออกเพลงก่อนค่ะ
เอาเพลงก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย
ต่อค่ะ เมื่อกี้ต้องไปออกเพลง
เหนื่อย ใช่ต้องไปออกเพลงตอนนี้เปลี่ยนเพลงแล้วครับ
เอามาต่อกันเมื่อกี้เราค้างไว้ที่อะไรเท่าไหร่ที่อะไรวะ
ค้างไว้ที่อะไรนะแม่
เป็นยังไงบ้างอยู่ที่โกลเด้นโดม
อ๋อคารินมมีความสุขดีครับ happy ดีแล้วก็เพื่อนร่วมงานดีครับแม่ใช่
เออ ก็คือได้ไปอยู่บ้านส้มแล้วก็ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าบ้านเช่าห้อง
ได้ไปอยู่บ้านส้ม ใช่ครับอยู่บ้านส้มเสียประมาณต่อเดือนนะ2,300 2,500ไม่เกินเนี้ยครับแม่
เออค่าน้ำค่าไฟแค่นั้น
ใช่ค่าน้ำค่าไฟแค่นั้น
ค่าเช่าห้องก็ไม่ต้องก็ตัดปัญหา
ใช่ครับแล้วกล้องเป็น เขาเรียกว่าอะไร extrovert ด้วยมา เอ็กมังเพราะว่าชอบอยู่กับคนหมู่มากไม่ชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบเก็บตัวใช่
อ๋อเออเออเราเป็นคนที่แบบ alert ไง
ใช่
บางทีฉันก็รำคาญหล่อนหล่อนชอบมาถามมากวนมานู่นมานี่มานั่น
สมาธิสั้น สมาธิ อยู่แล้ว
ลำไย
ชอบกวนอยู่แล้วที่หนึ่งของกวน
ไม่แล้วทีนี้การทำงานที่โรงเหล้ากับที่ theater ต่างกันไหม
ต่างกันแม่ต่างกันคือถ้าเป็น theater เนี่ยมันจะมีท่าของมันเพลงของมันท่าของมันแต่ถ้าอยู่นู่นอ่ะคือเราขึ้นไปปุ๊บเราจะมองหน้ากันแล้วว่าเราจะเต้นเซตไหนอย่างเงี้ยเราแต่มันจะมีเพลงประจำเฉพาะของมันว่าต้องเต้นเต้นท่านี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกับเพื่อนบางคนเงี้ยเราก็จะขึ้นเหมือนคล้ายๆกันนั่นแหละขึ้นไปไม่
อ๋อ อ๋อ
ผสมเซตกันบ้างอะไรกันบ้างแล้วก็
เออเออ
ที่นู่นมันจะมีกินเหล้าแต่เนี้ยไม่มีหลักๆเลยที่นู่นกินเหล้าและกินเหล้าทุกเพลง
อ๋อมันก็เลยทำให้แบบร่างกายพัง
ทุกเบรก ใช่ร่างกายพังแม่
ไม่แล้วทีนี้คือทุกคนจะต้องรู้ว่า step นี้ท่านี้มองตากันปุ๊บรู้ใจทันที
ไม่แม่ไม่ได้มองตารู้ใจคือแบบว่าสมมติมืออ่ะพอมือขึ้นปุ๊บเขาจะรู้แล้วว่าเซตไหนอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางท่าคืออย่างเงี้ยก็คือจะรู้แล้วว่าเซตไหนเป็นเซตไหนกันใช่ฮะ
อ๋อเป็นอย่างนี้แต่เหนื่อยมากเลยที่หล่อนเล่าให้ฟัง
เหนื่อยมากแม่ครับลูกต้องไปเพลงแล้วครับเจอกันใช่
อ๋อเหรอเออใช่
เจอกันครับ
โอเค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 